สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
นี่แม่เอา
พระกำลังจะเดินมาค่ะ เห็นไหมคะ พระกำลังจะมา ท้องฟ้าก็เป็นสีเทานะคะ ท้องฟ้าเป็นสีเทา พระกำลังจะเดินมา แล้วก็
ท่านเรามาใส่บาตรตอนเช้าด้วยกันนะครับสาธุสาธุร่วมกันนะครับท่านใดที่ส่งข้อความมาแล้วผมยังไม่อ่านก็ขออภัย
<coughs> นะคะ ปู่เราก็สาธุคุณปู่ วันนี้ตักบาตร ส่วนบุญส่วนกุศลให้ปู่ด้วยนะคะ สาธุสาธุ ปู่ปาริกิต ลูกตักบาตรวันนี้ก็แบ่งกันเนาะ ให้ครอบครัว
ใส่บาตร เดินทางมา
ลูกบ้างแล้วก็ปู่ปาริกิตบ้างแล้วก็
ลอง
เพื่อนเพื่อนป้าคำใสด้วยญาติป้าคำใสด้วยนะคะ
บา
แล้วก็
ห้า
เอฟ ซี ด้วยค่ะ
ห้ารูป
สาธุสาธุนะคะ
โอ้ พ่อช่วยเราเตี้ย
วันนี้พระคุณเจ้ามาห้ารูปนะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่บาตรด้วยกันนะครับในเช้านี้ มีพระอาจารย์อะไรบ้างนะ
อาจารย์สมบัติ
พระอาจารย์สมบัติจากสำนักสงฆ์ภูหลวงเนาะ
แล้วก็พระประสิทธิ์
พระประสิทธิ์
จากสำนักสงฆ์พระธรรมผาแอก
พระแอก
แล้วก็หลวงพ่อจุ้ยพ่อของดิอิมพอสซิเบิล
หลวงพ่อจ้อย พ่อของพี่ดอน Impossible นะฮะ
ก็จะอยู่วัดภูหลวง
วัดภูหลวง
สำนักสงฆ์ภูหลวง
สำนักสงฆ์ภูหลวงนะ
พระที่
สี่
ที่ยังไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จัก
ฉายานาม
ยังไม่รู้จักสัมมนายาสัมมนา
แต่อยู่กับ สำนักสงฆ์ถ้ำผาแอกกับพระอาจารย์บุญมา
อะไร
ครับ
เฮ้ยอ้อนนะ ฮะ ฮะ อ้อน วันนี้แม่มาต่อยเพื่อนร้านไม่ได้ปลุกแล้ว
เดี๋ยวดอก
ไม่กล้าปลุกแม่มาต่อยว่าเดี๋ยวปลุกแม่มาต่อย นะคะก็
สาธุสาธุร่วมกันนะครับผม
ป้าไม่ได้ใส่บาตรนะคะวันนี้ จะปลุกแม่มาต่อยไปถึงร้านเพื่อนปลุกอยู่ก็เลย อะไรนิกกี้โอ้ย ปวดใช่ไหม ดู
มานี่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 
ดูมันทำ ดูมันทำ
มานี่ไอ้นิกกี้มานี่มานี่ เดี๋ยวเอาของให้กินเด้อ
มันเยอะอ้อเลยค่ะ
เออวันนี้จ้าเลย
นี่
อืมอืมอืม
ดูดู ดูดู
นี่กูรู้กูล็อก ไม่
เพิ่นเพิ่นปีนเมื่อเช้าที่เปิดประตูเองแยกออกแยกออกอ้าวมาทันพอดีก็เลยเอาล็อกเอาเหล็กล็อกไว้
ได้
ออกมาขี่มาเหี่ยวแล้วบอก
เอ้ย
โอ้โห เอาว่าพอละ
ดื้อ
ดาวนี่ค่ะทุกคนวันนี้ไม่ได้ใส่บาตร
พอละเอาไปเอา
แม่ไม่จะปลุกแม่มาต่อยเห็นเห็น
อากอากใครเอาปล่อยมันไปหา
เอาไปทาง
ร้านอยู่
ป้าเต็นไม่ทันนะคะ
โน้น
จะเอาไปไว้ทางนู้น
เพราะว่า
ตื่นเช้า
ดื้อเด็กดื้อ
แม่มะต่อย
ไม่ต้องเอาไว้หน้าบ้านนะ
ไม่ตื่นค่ะ
หนูว่าแต่ว่าพอดีเห็นร้านแกไม่เปิดเลยก็เลยโอ้ยเมื่อวานนี้เกรงใจแกปลุกกันแล้ว
ทำอะไรเอ่ย
อยากออกละสิอยากออกละ
อยากออก
ป้าแตนไม่ให้
สิ
เมื่อเช้าเปิดประตูเองเมื่อเช้า
ออก
ฮะจริงเหรอ
นี้เหลือนิดนึงพอดีออกมาเอ้า
อ้าวเหรอ
พอล้อนี่มันเลื่อนง่ายไงพอเรากระโดดมันก็กระโดดแล้วก็ลงกระโดดแล้วก็ลง
เลอ
อ๋อ
ไม่ต้องออกหรอกครับ
โดดขึ้นโดดลงแล้วประตูมันก็เลื่อนไง
<coughs>
หัวมันจะโผล่ไปอยู่แล้ว
ไม่ออกแล้วครับ เพราะว่าวิ่งไล่เขานะครับ เขากลัวครับ
นี่นะครับ
อยู่นี่แล้วครับ ถึงไม่ได้เปื้อนโคลนนะครับ
เป็นบรรยากาศตอนเช้าเมื่อคืนนอนดึกนี่ครับป้า
เข้าใจไหมครับ
ฮะ
เมื่อคืนนอนดึกนี่ครับ
ดูก่อนนะ
ดึกเห็นว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วมั้ง
ปกติป้าหลับแล้วนะ
ป้าแตนเห็นก่อนนะ
มาลงคลิปดึกเมื่อคืน
ป้าลองคิดดูแต่ว่าป้า สี่ห้าห้าทุ่มหกทุ่มนี่แหละนอน
เที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนได้มั้ง
ห้าทุ่มหกทุ่มเนี่ย
เอ้
อ่าประมาณนั้นแหละเพราะ
ยเอ้ ย
เมื่อคืนตีสองผมได้นอน
เอ้ย
ลองคิดแล้วก็หลับ
เอ้ย
เป็นไงป้าว่าใครมาเปิดประตูว่าทำไมมันเสียงเขย่าเขย่าไม่บอกเข้ามาทีมาดูอ้าวไอ้เจ้านี่กับตะกุยตะกายอ่ะ
ป้าแตนเห็นก่อนนะครับ ถ้าป้าแตนไม่เห็นก่อนแล้วก็ออกได้แล้วนะครับ
ได้ทั้งห้องนี้นั่นแหละ ก็เลยเฮ้ยเราที่เกาะก่อน
<laughs> ไม่ได้ออกแล้วนะครับสามโมงกว่าๆคร
คนเช้าเช้าเขายิ่งไปทำงานั
บ
ใคร
สัญญากันนะครับ
เพราะคนเห็นเราแอบอยู่ตรงหน้าต่างนะ
อืม
มองเห็นเรานะ
นะ
อืม
มันหยุดทำนะ แล้วก็มานอนอยู่ข้างหน้าต่างมานอนอยู่
<laughs>
ฉลาดครับฉลาด
เออหยุดทำเลยนะ
อย่านะอย่าลินะคร
เอ้ยนิกกี้เอ้ย
มันรู้เลย
ับ <laughs> เสียใจไหมครับ
ดูดู
เสียใจไหมครับแม็กกี้ ไม่ได้ออกเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยออกนะครับ
คนมาดูค่ะมาดูผลงานนิกกี้เหมือนไส้เจ้านายมาแล้วนะคะ
อ้าว
อ้าวครับรองเท้า
โอ้โห
เอาเรียบร้อยแล้วนะคะ
รองเท้าขาดแล้วเหรอครับ
รองเท้าของลุงไปแล้วค่ะทุกคน
อืม
ป๊า
เออ
ด
กี้
เรียบร้อยแล้ว
นี่ล่ะเขาบอกว่า
เรียบร้อยเลย
ป้าแตน
โอ้โห
รองเท้าขาด
โอ้โห
เขาเขาบอกว่าไม่ให้ออกก็เดี๋ยวจะกัดซะเลยเนี่ย
ไม่ใช่ลุงจิมนะเนี่ยไม่ใช่ลุงจิมนะน่ะ
เอาข้าวให้เดี๋ยวมาให้กิน
<laughs>
อ่า
นี่นะครับ
เมื่อคืนไก่อะไรกระดูกโครงไก่ไปสี่ไม้
โอ้ยทำรองเท้าขาดแล้ว
รองเท้าขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ
ให้เพื่อน ออกมาเกลี้ยงหมดเลย
อื
เก่งมาก
จัดการเลยจัดการเกิดพ่อเลยนะคะ
มดูดูดูทุกคนดูนิกกี้นะฮะทำรองเท้าขาดนะฮะ
สุดยอดมาก
ขาดเลยค่ะกัด
นี่นะครับรองเท้า
รองเท้าสี
เลย
ขาดแล้วนะครับ
ส้ม
รองเท้าคู่โปรดซะด้วย จะไปหาซื้อที่ไหน
<laughs>
<laughs> จะทำอะไรได้ไงเนี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย
มาให้เนี่ยนิกกี้ ป๊าด
อ่า
อาจารย์มิกกี้นะครับ
จะทำอะไรได้ไงเนี่ย
อะไรจะขนาดนี้เนาะ
ดูเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์มิกกี้
เรียบร้อยไปแล้วนะข้างหนึ่งนะคะ
เรียบร้อยเลย นี่นี่
ก็ใส่ได้อยู่แต่ไม่มีอันรัด
ใส่ทำงานไม่ได้ ใส่เดินได้อย่างเดียว
<laughs> แต่เดินได้อยู่เดินได้อยู่
เดินได้แต่ไปทำงานดุยดุย
ได้
นี่นะครับ
หนักๆไม่ได้
ขาดแล้วนะครับนี่นะครับ
ผ่านเลย
ขาดแล้วนะครับ
จัดการแล้วก็จะมาเปิดพัก
รองเท้าขาดนะครับ
จะเปิดประตูออกนะ โอ้ยอยากออกเลยคร
อืม
เจ้านิกักี้โอ้โห
บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆครับ
อ้อนคนนู้นอ้อนคนนี้ครับท่านออกไม่ได้หรอก
เจ้า
อืม
ช่วงนี้เขาต้องไปทำงานขี่รถไปทำงานด้วย
อืม
เด็กดื้อเด็กดื้อทำแสบแล้ว
เขาไปสวนก็นู่นแหละเนาะสามโมงกว่าเนาะเปิดได้สามโมง
ไม่ใช่ว่ากลัวความผิดว่าจากนี้ออกจากบ้าน
นี่ยังไม่อยากจะเปิดให้มันออกหรอกให้มันอยู่ตรงนี้แหละบ้านคำใส
อืม
อืม
มันก็สะอาดได้มันอยู่ตรงนี้
มันสบาย
เห็นไหมผลงานเจ้านะเห็นไหมลูก
มันสบายใจด้วย
เห็นไหม
ไล่แมงวันเลยนะ
ไปจัดสีขาวอีกก็โอ
แต่เดี๋ยวความจริงต้องขยับมันไปตรงโน้นก่อนเพราะว่าตรงนี้มันถ้ามีอาหารมีอะไรแมงวันเข้ามานะคะต้องเข้าไปข้างหลัง
๊ย อืม เอาไว้ข้างหลังดีกว่า เมื่อคืนนี้ เขาก็เห่าอยู่เลยเมื่อคืนนี้
อืม
ทั้งเห่าทั้งหอนเลยเมื่อคืนตอนก่อนที่จะได้ทำคลิปอยู่ใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม อืม
ทั้งเห่าทั้งหอนเลยไม่ได้แล้วตรงนี้ก็เลย
หรือว่าตาจีนมาบอกว่าไปหาอีกด้วย
<laughs> แล้วก็ให้กำลังใจแหละป้าคำใส
นอไป
ครับ